อ้าว มีอะไรกันเหรอ พี่เห็นมีรถตำรวจจอดอยู่ข้างๆบ้านเราอะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่รายที่สองของ รอบเดือนนี้เอง
อะไรอะจ๊ะลายที่สอง ปริศนาธรรมเหรอ
จริงใจว่าพี่มิตรต้องหัดสนใจเรื่องของชาวบ้านบ้างแล้วนะคะ
อืม พี่ว่า มันฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะจ๊ะ
จริงใจหมายถึงว่าความเป็นไปของเพื่อนบ้านค่ะ ก็เนี่ยคุณลุงต้อบ้านข้างๆจอดรถไว้หน้าบ้านเมื่อคืนค่ะใครจะไปคาดคิดว่าจะไปถูกใจเจ้าหัวขโมยเข้าตื่นมาเลยเนี่ยเจอเซอร์ไพรส์เลย
แสดงว่ามันต้องเป็นรถในฝันของเจ้าโจรนะแน่ๆเลยว่าแต่ว่า ลายที่สองนี้ มีบ้านใครโดนขโมยเหรอจ๊ะ
อาทิตย์ที่แล้วค่ะบ้านป้าอ้อยขานั้นน่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมาเจอเซอร์ไพรส์เหมือนกันจริงใจก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีรายที่3รายที่4ก็รายที่5เนาะ
อันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราทำประกันภัยรถยนต์แบบที่คุ้มครองการสูญหายไว้และเกิดรถหายขึ้นมาเนี่ยทางบริษัทประกันภัยก็จะชดใช้ค่าเสียหายเต็มตามจำนวนที่เราทำประกันภัยไว้นะจ๊ะ
แล้วอย่างนี้ในกรณีรถไฟไหม้ล่ะคะทางบริษัทประกันน่ะเขาจะชดใช้ค่าเสียหายให้ไหมคะ
สำหรับกรณีที่รถเกิดไฟไหม้ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็จะชดใช้ให้ตามความเสียหายที่แท้จริง แต่ถ้าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถคันที่ทำประกันภัยไว้เนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 70% ของราคารถในขณะที่เกิดเหตุแล้วก็ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็จะชดใช้ให้เต็มตามจำนวนทุนประกันที่เราระบุไว้ตามกรมธรรม์จ้ะ
อย่างนี้ไปถามคุณลุงต้อดีกว่าว่าทำไว้หรือเปล่าเนาะ
แต่เดี๋ยวอย่างเรานี่เขาเรียกว่า ใส่ใจเรื่องของชาวบ้านมากเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงอะค่ะคุณพี่มิตร
มิตรแท้ประกันภัย จริงใจเปิดเผย